เมนูนี้หมดเร็วเทปนี้หมดเร็ว
อร่อยกินง่าย
อร่อยจริงผมให้เป็น the best ของรายการนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำหรับเด้งจ้าเย้
วันนี้เมนูอะไรครับ
ปลาหมึกปลาหมึกย่าง
เย
ปลาหมึกอะไรวะโอ
้
ตอนแรกอาจจะให้กินหมึกย่างเก่งลายพราง
ฮะ
แต่เขาไม่อยู่ก็เลยกินนี้ไปก่อน
ถ้าจะ
บ่บ่บ่อยากกินเก่งไรพางบ่อยากกินบ่บ่ถือกัน
ถ้าจะกินเก่งลายพรางต้องตามเก่งเข้าไป
บ่ถือกันเก่งไรพางบ่ถือกัน
อันนี้เป็น
เฮ้ย
เย้
หมึกย่างอาร์เจนตินา
เอ้า ขึ้นคืออาร์เจนตินามันต้องฟ้าขาวบ่แม่นบ่
เฮ้ย
เอ้
คุยคุยเขาหน่อยดิ
ย
คุยกันนะคุยกันหน่อย
แชมป์บอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง
ฮะ
ไม่ใช่อาร์เจนตินา มันจะถูกกว่า
มาเหรอ
มันแช่ฟรีซมาไง
แสดงว่าที่อาร์เจนตินาเนี่ยติดทะเลเหมือนกัน
ใช่
นี่
มันถูกกว่า มันถูกกว่าหมึกไทยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มันรสชาติต่างกันไหมอ่า
โอ้ยสัตว์ซัดก่อนเลยเฮ้ยสรุปแล้ว สสรุปแล้ว พี อาร์ เป็นไงบ้าง ร้องดังไหม
เออสรุป พี อาร์ เป็นไงบ้างร้องไหม
ว่าจบว่าจบพี่อ่ะ
เดี๋ยวกินหมึกก่อนนี้อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
วันนี้มันมือสั่นขนาดขนาดนั้น
อืม
ไอ้สัส
ไม่
ดีไหมเหนียวไหม
ดีหอมหอม
เหมือนหมึกไทยปะ
เอ๊ะหมึก
นิ่มกว่าว่ะ
เพราะของเก่งก็หมึกอาร์เจนตินาเหมือนกัน
อืม
มันจะได้กำไรเยอะกว่าไงหมึกไทยมันแพงกว่า
ใช่
แพงเนี่ย
หมึกอาร์เจนติน่าเนี่ยเขาไม่มีหัว
ทำไมครับ
หัวปลาหมึกไม่มีเหรอ
มันมาแค่นี้อ่ะเขาแล่มาแล้วอ่ะ
แสดงว่า
อันนี้หมึกปลอม
ชาวชาวชาวประมงอาร์เจนตินาเนี่ยออกเรือนาน
ทำไมอ่ะ
บางทีคิดถึงลูก
ห่างบ้านห่างบ้าน
ห่างว่าห่างลูกห่างเมีย
ห่างบ้านห่างเมือง
แล้ว
ไอ้ที่ไอ้ที่ไข่ไข่นะไม่ใช่นะ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่หัวไม่มีไม่ใช่อะไรนะหัวมันหลุด
ไอจัดรายการกินข้าว
แอมแอมแอมไป
เป็นไงพี่สำราญแอมบ่
แอมนะ
แอมแอมแล้วก็อร่อยด้วยผมเป็นคน
เนื้อ
เอาน้ำน้ำเก๊กฮวยไหม
ชอบปลาหมึกอะ
เนื้อนุ่มเลยปะ
กินกับน้ำเก๊กฮวยเป็นไง
เข้ากันดีขนาด
เข้ากันดีขนาด
อืมหอมหอม
มันนุ่มแล้วมันกินง่ายพอๆกับ
อ่ะ
หมึกยังไง
มามา หมึกย่างพี่หมึกอาร์เจนตินาครับวะ
อะไร จริงเปล่าวะใช่เหรอ
ฮะ อืม
ไม่ใช่หมึกบ้านเราเหรอ
ไม่ใช่
จักวะ
อากูอากูก้มหน่อยอาก้มหน่อย
หมึกบ้านเรามันแพง
รวม ว่าหมึกอาร์เจนตินา
หมึกบ้านเราโลเกือบสามร้อยนะ
พี่ เอาปะ
อันนี้อันนี้โลเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่อร่อยจริง
อันนี้ประมาณเกือบสองร้อยเอง
เฮ้ย
อร่อยจริงอร่อยจริง
ใช่พวกพ่อค้าแม่ค้าเขาจะใช้หมึกพวกนี้
รู้แต่มันก็นิ่มดีนะ เฮ้ยมันไม่เค็มว่ะ
อืม
ไม่เค็มเหมือนหมึกบ้านเราว่ะ
เพราะว่า
ส่วนใหญ่หมึกบ้านเรา
เออคัน
ราคาต้นทุนมันถูก
มันเค็มวะ
คันหมึกบ้านเฮาถือว่าเขา
ที่เราไปซื้อมาย่างส่วนใหญ่จะเค็มนะ
อ๋ออันน่าจะสดมั้ง
ถือว่ามาจากทาง ทางมหาชัยเขาฟิตเนี่ยเขาฟิตเกลือคืออย่างมากนะ
อันนี้ฟรีซมา
อืม
ถ้าเป็นเป็นบ้านเราเขาจะน้ำแข็งใส่เกลือ
อืม
แล้วก็จะเค็ม
อืม
วันนี้ไม่เค็มนะ
อ๋อ
อันนี้เขาฟิตเป็นก้อน
อันนี้ฟรีซมาเลยฟรีซมาแข็ง
เขาฟิตเป็นก้อน
อันนี้คือคือใช้วิธีการสูญญากาศแล้วก็ฟรีซมันจะ
แข็ง
ใช่
แข็ง
เขาฟิตเป็นก้อน
พิมพ์ร้านจับจับเคี้ยวกินนี้เลย
ไม่ไม่อัดน้ำเกลือมันจะไม่นี่
หมดแล้วหมดแล้วน้องดูกล้องให้หน่อยดูเลนส์ให้หน่อยน้อง
จับกินเลย
ยอดว่ะ
โอ้ต้องก้มถึงโต๊ะ
กูยังชอบเลย
นะครับ
โอ้เอาชิ้นนี้มันแก่แล้วดิ
นี่ขอนี้หน่อย
เอาเลย
นี่กินกันอิ่มเลยใช่ไหมครับ
อ่าอย่าเฝ้าเด้อพ่อพี่น้องสามนาทีเองเด้อ
เดี๋ยวไม่พอนะ
อย่าเฝ้าอย่า
เนี่ย
เฝ้าจะเฝ้า
เฝ้า
พอกินของอร่อยก็เป็นเงี้ย
อืม
มันหมดเร็วโอ้เอามาน้อยอ่ะ
กินไว
โอ้โหเรียราดโอ้โห
เป็นไงจืบจืบเลย
นี่เขาเรียกน้ำจิ้มแล้วนะ
อืมนุ่มดีว่ะ
นุ่มแบบหนึบๆนะ
อืมมันไม่เค็มเรื่องเรื่องอ่ะ
อร่อยดิ
แมนเพราะว่าอันปลาหมึกส่วนมากที่เขาที่เขาซื้อมากินนะส่วนมากที่เข้มน้องๆอีหลีดิ
อ่าของบ้านเราเขาจะเป็นแบบน็อกน้ำแข็ง
เข้ม
ใช่
เออเออ
ใส่เกลือไง
แต่ว่า มันก็คนละแบบกับหมึกสด แต่นี่มันก็กินได้อร่อยเหมือนกัน
แต่มันไม่เค็มนะ
ได้อันนี้เนื้อเนื้อมันนุ่มบ่
ไม่ texture texture เนื้อมันต่างกันไหม
แข็ง
อืม
ต้องดู
เนื้อ
หมึกสดมันจะหวานกว่านี้
เจอ
อ๋อ
อันเนี้ยถ้าเนื้อมันไม่ได้หวานหรอกมันอร่อยที่น้ำจิ้ม เนื้อมันเนื้อมันจะจะจืดจะจืดหน่อยเนาะ
แต่มันไม่แข็งมันไม่เหนียวมาก
อืมมันมันมันแซ่บตรงที่ว่ามันบ่เข้มคือปลาหมึก
อืม
อ่า
มันบ่เข้มแค่นั้นเอง
อ่า
ออกจืด
เออ อ้าออกจืด
แต่ว่าเนื้อ texture ก็เหมือนปลาหมึก
เออ เนื้อในดีเลยแหละ
เนื้อดีได้น้ำจิ้มเด็ดๆก็คืออร่อย
ตอนสมัยผมไปค้าแข้งอยู่แถวลาลิก้าเลยผมก็
เฮ้ย
เอ๊
นาฬิกามันสเปนไอ้เหี้ย
นาฬิกาสเปนเนี่ยตัดมึงเลยอาร์เจนตินาไปแล้ว
เอ้ามันอยู่คู่กัน มันเป็นเมืองคู่กัน
เจนติน่ามันอยู่นู่น
อเมริกาใต้
เออ
ชื่อลีกอะไรอเมริกาใต้
อ่า
โหมึงต้องอยู่ไอ้เนี่ยโบคาจูเนียร์
เออเราอยู่นู่นเจนติน่านู่น
ไม่รู้เรื่องเลย
อร่อยอร่อย
นะไม่เค็มนะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เฮ้ยแต่พอพอหัวชมพูไปส่งนักบาส เอ็น บี เอ เหมือนกันนะ เออ
เดนนิสนะเดนนิสนะ
อะไรนะเมื่อก่อนอยู่ชิคาโกบู
อะไรใครวะไมเคิลจอร์แดนเหรอ
ใช่ป่ะเดนนิสอะไรลอตแมนอะไรป่ะ
เออเออ
อ๋ออ๋อล็
ที่
ล็อต
อตแมน
มันเจาะเจาะใช่ไหม
แมนล็อตแมนล็อตแมนเออที่จอจอ
หัวสีชมพูอ่ะ
โอ้ยไอ้นั่นเท่านี้เหวี่ยงเป็นงวงเลย
เหรอเฮ้ยเหมือนกันเลยดิ
เออขาเขาอะเวลาเขาดังอะ
ว่าพี่เข้าผิดช่องแล้วแหละ
เอาพี่น้องมากินพี่น้องมากิน
น้องมาลองไหม
น้อง สู้ได้เพราะว่า มันไม่เหนียว
เฮ้ยนิ่มกินง่าย
เนาะ น้องเอาเก้าอี้มาเนาะ
เนี่ยกินนิดเดียว
โอ้ยมันต้องนั่งหรอกหมดแล้วเนี่ย
เขา
อย่าเฝ้า
เอา
กลางเลย
อย่าเฝ้า
ตัวนึงไป
เออเขากลางเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ตัวนึงไป
อย่าฟ้าวเด้อเอาตวงเลยเหรอ
ตัวนี้เอาแบ่งครึ่งไปก็ได้
ดูมือดูมือ
อืม
อย่าฟ้าวเด้อพ่อพี่น้อง
ห่วย
เอ
<laughs> หมอเลย
อตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ้ยมาทีหลัง
แต่มันเคี้ยวแป๊บเดียวไงเพราะมัน
อืม
เออ
มันนุ่มเนื้อมันนุ่มหมด
ขนาดพี่น้องแกฟันไม่ดีนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นหมึกไทยเนี่ยโอ้โหชั่วโมงนึงอะถ่ายไปจบไปสามคลิปแล้ว
เหนียว เคี้ยวไม่ขาดเหรอ
ไม่ขายดี
เหรอ มัดมัดมัด
บ้ามก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
แอมบ่อืมแอมบ่ ตอบนี่แหละมึงเออเออเอออย่างเออเอ็มเอ็มก็บอกมาทีละมึงเออเอออย่าง
นั่งนั่งนั่ง
ขนาดพี่น้องมีฟันนะยังเคี้ยวได้
อืม
อม
โอ้
เหี้ย
อมอยู่
เดี๋ยวทำไมคุณรู้สึกพี่สุเทพเลยอะ
แต่ว่ามันจะไม่มีไข่
เออเออ
ใครผมมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่หมึกไข่หมึก
นุ่มนะ
งัดเข้าปาก
นุ่มนุ่มเนื้อเนื้อ
นุ่มมาก
เนื้อไม่พอ
นุ่มนุ่มนุ่มเลยแหละ
นี่ประมาณเมื่อกี้กี่ตัวแปดตัวถึงไหม
ไม่ถึงหกมั้งหกเจ็ดตัว
บ่ฮอด
เฮ้ยแต่เนื้อมันหวานว่ะ
ตัวละเท่าไหร่
มันไม่เค็มด้วยนะ
หวานเหรอหวานน้ำจิ้มเปล่า
เมนูนี้
หวานเนื้อเนี่ย
ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยน้ำจิ้มอีก
เออพักพักอีกน้ำจิ้มอีกสามร้อยปะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
สามร้อย
เออสามร้อย
เหรอเอาสามร้อยฮะ
ถ้าถ้ากินสักสองสามคนอ่ะอิ่ม
อ่า
ถ้าคนเดียวนี่เหลือแบบบานๆเลย
เออเนื้อเนื้อ
พี่นางกินคนเดียวไม่อิ่ม
เนื้อไม่เหมือนหมึกสดบ้านเรา
เนื้อนุ่มปะ
ท่าดีนะ
นุ่มเด้งดึงนะเด้งเลยนะ
เด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้ง
ขนาดฟีดมาเนาะ
กินกันแบบบรรจงนะบรรจงนะ
น้ำจิ้มนี่ร้อนแรงอ่ะ
ก็ดีนะกินง่ายดีกินง่ายดี
ร้อนแรง
จิ้มร้อนแรงมาก
ซีฟู้ดต้องเผ็ด
จิตจัดเลยอ่ะ
กินง่ายกินง่าย
เหงื่อแตกเลยร้อนแรงเลยอ่ะ
ตัวบอกแล้วฟ้าอย่าฟ้า
น่องไม่มีฟันครับแต่น่องเผ็ด
กินง่ายอ่ะมันแช่แข็งมานึกว่าจะเหนียวด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะ
มันไม่ได้ถูกดองเกลือไง
เพราะอันนี้ขั้นน้ำจิ้มบ่จี๊ดจ๊าดมันมันมันบ่แซ่บเด้อโอ
อ่าใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องจี๊ดจ๊าดอยู่แล้ว
ต้องจี๊ดจ๊าด อืม
ใช่มันเป็นสายคนละสายกัน
อืม
อันนี้ซื้อมาจากไหนครับในเพจเหรอ
แมคโครครับ
อ๋อแมคโคร
แมคโครที่เป็นฟีดอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะ
แม็ก
ถุงหนึ่งอ่ะ
มันโคแถวนี้แหละที่เขาขุดดินอยู่อะ
มุกอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่เจอนานเปื่อนขึ้นเยอะเลย
<laughs>
อ่า
อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไร
ใช่เดี๋ยวมึงไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวเขาคัน
<laughs>
ทำตัวเหมือนร้อนตัง
โอ้ บ่แม่นเขาโยนทิ่มแถวอันคลังสินค้าบ่นี่ขอ
เลือดยังติดอยู่เลย
ไม่ใช่จำได้นี่สามสี่ปีแล้ว
เจ้าของเก่านี่คือแมคโครเหยียบโดนแมคโครเหยียบไปแล้วใช่ไหม เจ้าของเก่าโดนแมคโครเหยียบไปแล้ว
แอมลายพี่น้องเอ้ย
นี่ใครอยากกินก็ไปได้ที่แมคโคร
พี่ขอแว่นนี้แล้วกัน
อ่าแฮโล
แล้วแล้ว เราก็คือ
ต้น
ละลายเอาไปเอาไปต้มก่อน
เออพี่ทำไงพี่สำราญ
ต้ม อันเนี้ยไปต้มมาก่อนนะ
อ๋อรู้แล้ว
เอาไปลวก
ต้มเพื่อไอ้นี่ให้มันละลายเร็วอ่าแล้วก็มาย่างต่อ
ละลาย เนื้อมันถึงไม่เหนียว
อ๋อถ้าย่างมันจะเหนียวเลยใช่ป่ะ
มีโอกาสนี่มันต้มแล้วไง
เออ ไอ้เราต้มก่อนต้มให้มันละลายไม่งั้นมันละลาย
มันต้มมารอบหนึ่งแล้วไง
ต้มเปล่าๆไม่ใส่อะไรเลย
ช้า ใช่
อันนี้สามร้อย ผมคิดว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยน่าจะหลายบาทเพราะมันแพง
เขาขายกันตัวตัวใหญ่ก็หกสิบแปดสิบได้อยู่หมกตัวหนึ่งอ่ะ
Okay.
แต่ต้องมีไข่นะ
หมุก
บ่ว่าหมึก หมึกตัวนึงก็คันมีไข่ก็เกือบร้อยไปแห้งแล้ว
ใช่ใช่
เป็นร้อยเป็น
ถ้า
ถ้ามีไข่นะ
ร้อย
ถ้าเป็นไซส์นี้นะถ้าเป็นขายตามตลาดทั่วไปก็ต้องมีสี่สิบบาทต่อตัวนะ
ถ้าไม่มีไข่ก็จะถูกหน่อย
ใช่
ถ้ามีไข่ก็จะแพง
สองร้อยนี่กี่ตัว
เมื่อกี้เหรอ
เออ
มันหกเจ็ดตัว
โคตรเยอะ
เขาเลยไปขายทำกำไรกันเนี่ย
อืม
โอ้วันนั้นสั่งมากินโคตรแพงเลยหมึกผัดผงกะหรี่อ่ะ สองพันห้า
ค่าหมึกเท่าไหร่
อ่ะ
อะไร
ค่าหมึกสองร้อย
<laughs> ไปไปรีบไป
อ่าค่ากะหรี่ไป
รีบไปรีบไป รีบไปซะ
ไม่แต่ถ้าเป็น
อะไรวะของดีๆไม่เอา
ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าจริงๆอ่ะเขาจะซื้อเป็นหมึกก้อนมาจริงหมึกอาร์เจนตินาเนี่ยจะเป็นก้อนใหญ่
ใช่ส่วนใหญ่เขาใช้หมึกก้อนมันจะมี
ก้อนละยี่สิบโล
ถ้าเป็นอาร์เจนตินาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมและอีกอย่างจะเป็นหมึกพม่า
หมึกอินโด
หมูพม่า
เอ่อหมึกอินโด
หมึกเวียดนามอ่ะมีหมด
แต่ถ้าเอาสดๆมันจะแพงใช่ปะล่ะขายได้กำไรน้อย
เขาถามว่าทำไมปลาหมึกไทยไม่มีตัวใหญ่ชาวมงไทยเก่ง จับแล้วน้องโตไม่ทันเลย ปลาหมึกไซส์ใหญ่บ้านเราก็เลยแบบไม่ค่อยมีอ่ะ
นี่ นี่ถ้าพี่เก่งลายพรางไม่เปิดนี่ชูชาติกับนิกกี้นี่เปิดไปแล้วร้านหมึกอ่ะ
ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พอจ้องจะเปิดอยู่
ลุยเลยหมดเลยเนี่ย เข้าบ้องหมดเลยน้ำจิ้ม
สงสัยต้องกลับมาทำความฝันแล้ววะน้อง
กัดไปเปรี้ยวๆเปรี้ยว
ไปเลยคำใหญ่ๆเลยเนี่ย
อะไรพี่
ร้านปลาหมึกย่างของเรา
ผมคงต้องทำแล้วแหละไม่มีแดกแล้วพี่ตอนนี้
แต่ถ้าเยาวราชก็จะแพงหน่อยนะเยาวราชจะ
อ่า
อาจจะหมึกไทยไม้ร้อยเกือบสองร้อยไม้ร้อย
อ่า
อันนี้ก็
กว่าบาท
มันมีร้อยสองร้อย
ไม้ประมาณหก ตัวใหญ่
สามร้อยป่ะ
ถ้าสองร้อยได้ตัว
มาพี่น้องมา
ๆยอดยอด
หนึ่ง
ตัวเดียวเนี่ย
คำสุดท้าย
พร้อมแล้ว
ถ้าเป็นเยาวราชต้องมีหก
เจิบงาบ กัดไปเลยไปจี๊ดจ๊าด
เสียดายยังไม่ได้กินเลยไม่มีเลือกเลย
ตอนสมัยพ่อผมเด็กๆอ่ะไปกินที่ภัตตาคารโหสี่ห้าพันเลยหมึกแดง
หมดซะแล้ว คายออกมา
เฮ้ย
นั่นมันเชฟป่ะเฮีย
ที่แดกที่แดกเชฟเหรอครับ นี่กินเชฟเหรอ
เฮ้ยคนเราย้อมผมนี่หัวไฟขนาดนี้เลย
สุดยอด ในสุดท้ายเราก็กิน
หมดเร็วเมนู
สิบ
แสดง
นี้
เอ็ดนาที
ว่าแสดงว่าเมื่อคืนไม่มีงาน
มันก็ไม่มีงานใช่
นอนเต็ม
ใช่
อันนี้สภาพนอนเต็ม
<laughs>
เมนูนี้หมดเร็วเทปนี้หมดเร็ว
อร่อยกินง่าย
อร่อยจริง ผมให้เป็น the best ของรายการนี้เลย
เฮ้ย
คุณมาครั้งที่อะไรนะครับรายการนี้
นี่คุณมาครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
สาม
ที่สี่อ่ะ
แล้วเออ
นี่ มันมี the best แล้วไง
ไม่ธรรมดา
ไปครั้งที่สามแล้วบ่
อ่ะพี่รัน
เฮ้ยเธอเพอสี่แล้วสี่แล้วเพราะ
ครั้ง ครั้งที่สี่
สี่แล้ว
ว่า
สี่คลิปอ่ะ
ใช่
ฝากพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากช่อง เพจ Facebook ช่องสำราญดิงจา พาแซ่บแน่ไว้เนี่ย
นะเพจใหม่นะไม่ใช่เพจเดิมนะ
เพจไหมเพจไหม
เออ
ฝากไปติดตามหน่อยเพจเดิมเหมือนจะมีปัญหา
เพจเก่า เพจเก่าถูกปิดไปแล้ว มันจะเหลือตนหลายพี่น้องเอ้ยเพจเก่าคนติดตามเท่าไหร่ตอนนั้นไป
เป็นหมื่นเป็นหมื่นสามหมื่น
สามหมื่น
โอ้
ตอนนี้เพจใหม่คนติดตามสามร้อยละ
เยอะอยู่
สามร้อย
จริงๆพูดจริงอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเปิดเพจได้สองอาทิตย์แล้วคุณจะแซงผมแล้วเหรอ ตายแล้ว
ฝาก
ให้คนให้คนมาติดตามหน่อย
ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเพจ Facebook
จะได้มีกิจกรรมไว้คุยในนั้น
และ อ่าเดี๋ยวที่มีอันแนวแซ่บๆดีๆก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหละครับแล้วก็ ช่อง YouTube ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆนะจะได้มีแรงใจหาแนวแซ่บๆมากินสู่พี่น้องเบิ่งอีกฝากพี่น้องก็ได้จากกันก็มีอย่างหลายฝากไว้คือเก่ามักสำลาแน่นอนแต่ให้มักนันโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โคตรมักเอ้ย